จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราก็จะขอแนะนำการคำนวณหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรคำนวณเก่านะคะหลักสิบล่างขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนะคะ ตอนแรกนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลงการคำนวณหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศหกสามนี้สำหรับสูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับสามคงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้หลักสิบล่างว่าสำหรับการคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกสิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้ตัวเลขเด่นสามนะคะ จ้ะได้ตัวเลขเด่นสาม สามบวกอีกสามคงที่ก็ได้หกนะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกแปด ตัวนี้นะคะ สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสามและเลขหกผลออกหกแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขเก้า เก้าบวกแปด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้า ยี่สิบเจ็ดได้ตัวเลขเด่นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกสามคงที่ก็ได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์หก สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขเจ็ดและเลขศูนย์ผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์หกเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหมื่นนะคะเลขแปด แปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้า สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกเจ็ด สี่สิบหก ได้ตัวเลขเด่นหกนะคะ หกบวกสามนะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่ สำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขหกและเลขเก้าผลออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขแปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกเก้า แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ยี่สิบหกได้ตัวเลขเด่นหกนะคะ หกบวกสามนะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขหกและเลขเก้าผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด สามสิบสี่ได้ตัวเลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสามคงที่ก็ได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ดในงวดนี้ได้เจ็ดเบิ้ล การคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขสี่และเลขเจ็ดผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นการสำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเจ็ดเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวก หก ยี่สิบ ยี่สิบบวกหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่ง สามสิบสองได้ตัวเลขเด่นสองนะคะ สองบวกสามนะคะได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสอง สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขสองและเลขห้า ผลออกสอง สองเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองเบิ้ลนะคะคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศหกสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณในครั้งนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ ห้างวดผ่านมาแล้วนะคะ เข้าตรงนะคะเข้าตัวเลข เด่นตรงนะคะเลขเด่นเดินตรงแต่สำหรับงวดนี้ กลับมาตัวนี้นะคะท่านผู้ชมตัวเลขสองนะคะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตอนนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบล่างของเราจะเดินต่อหรือไม่นะคะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการคำนวณนี้ หลักหมื่นนะคะเลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์สองครั้งนะคะก็ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งนะคะยี่สิบได้เลขศูนย์นะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ หลักหมื่นเลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่บวกศูนย์สองครั้งนะคะก็ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบได้เลขศูนย์นะคะได้เลขเด่นเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ก็ได้สามนะคะ สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างของเราในวันนี้สำหรับคลิปนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลขศูนย์และเลขสามนะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ แล้วคอยดูการคำนวณสูตรหลักสิบล่างต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมแล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าตัวเลขนี้จะเข้าเยอะหรือไม่นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างหรือไม่นะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเลขเด่นของเราที่คำนวณมาในวันนี้ได้เลขเด่นมาแล้วเลขศูนย์และเลขสามนะคะสำหรับตำแหน่งของหลักสิบล่าง จ้ะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ